มันมีลายเซ็นกลุ่มหนึ่งที่อยากให้อาจารย์ดู แล้วก็เผื่ออาจารย์จะวิเคราะห์ว่ามันมีลายเซ็นไหนที่ลายเซ็นดีลายเซ็นไม่ดี อันไหนที่ผิดปกติอาจารย์รีบเลยนะฮะ
โอเค อันนี้อันหนึ่ง
อาจารย์คอมเมนต์ว่า
อันนี้เนี่ยคือถ้าเราเห็นเนี่ยรูปลักษณะนะครับผมไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะ คนคนนี้เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจด้วยลำแข้งแรงกายตัวเองได้สูง แล้วเขาเป็นผู้บริหารนะเขาสร้างความเป็นผู้นำสูง แต่สุดท้ายนะเขาจะไม่ประสบความสำเร็จกับตัวเองเลย เพราะเขามั่นใจอะไรแล้วเขาทะลุปุโปร่งเขาไม่ฟังคนรอบข้างเขาจะเหนื่อย อาการเจ็บป่วยผมบอกว่ามันเหมือนป่วยเจ็บป่วยกายป่วยจิต แล้วก็สุดท้ายก็ comeback มาป่วยเหมือนเดิมซ้ำซ้อน ถามว่าเขาทำใจไหมเขาทำใจ แต่เขาก็ยังห่วงกังวลกับคนรอบข้างอยู่
ลายเซ็นนี้นะคือเอ่อผมไม่ผมไม่ขออ่านชื่อแล้วกันเนาะ
เออโอเค
มันเป็นลายเซ็นของคนที่ตัดสินใจตัวเอง
อืม
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของโรครุมเร้า
อืม
ผมอ่านจากจดหมายที่เขาทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะไปนะครับโรคภัยมันหลายโรค
เออจดหมายส่งจดหมายทิ้งไว้อ่าเออ อืม
ก็โดดเดี่ยว ตรงอาจารย์มาก ตรงที่อาจารย์บอกแล้วก็หาทางออกไม่ได้เลยต้องหาทางออกด้วยการที่ต้องต้องไปจากโลกนี้นะ
สุดท้ายก็ต้องปลีกวิเวกคนเดียวนะฮะ
โอ้ย ขนลุก ลายเซ็น
นะเดี๋ยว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 เยาวรัตน์ก่อนเยาวรัตน์เนี่ยเขาเปิดวงสวิงฟ้างเกินไป เหมือนเปิดการให้คนอื่นก็เห็นภูมิรู้ตัวเองกิจการ สุดท้ายถูกเพื่อนโกงครับ ใจอ่ะก็เต็มร้อยเต็มพันแต่สุดท้ายเนี่ยต้องเสียเรื่องของการเงินการทองกับพี่ญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนรีบไปเซ็นชื่อเล่นปะ
น่าจะเป็นชื่อเล่น
อ่าชื่อเล่นโอเค
น่าจะอาร์มเนาะอะไรเงี้ยน่าจะอาร์ม
อ่าทีเนี้ยในการเซ็นน่ะทั้งชื่อเล่นชื่อจริงมันได้หมดนะฮะแต่เพียงแต่ว่ารูปลักษณะลายเซ็นแบบเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เขากลัวที่สุดคืออะไรนะกลัวคนรอบข้างไม่รักเขาสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นก็คือว่าถ้าเขาใช้ลายเซ็นลักษณะนี้นะครับเขียนยาวๆเนี่ยเพราะเขาเป็น sensitive เรื่องของความรักค่อนข้างเยอะเลย
คนนี้ครับเขาเขียนจดหมาย
อืม
เอ่อไว้สำหรับส่งท้ายให้กับชีวิตตัวเองพูดเล่าชีวิตของตัวเองท
เออี่
ผ่านมาว่าอะไรบ้างมันก็โพสิทีฟอยู่นะฮะแต่ก็มันก็มีบางมุมที่บอกว่าอืมแม่ก็มีปัญหา
อืม อืมใช่ อืม
นอนไม่ค่อยหลับคือมีความเป็นห่วงคนรอบข้างเอ่อเซนซิทีฟคือเก็บรายละเอียดของคนรอบข้างไว้หมดเลยแต่ตัวเองอ่ะแบบเออมันแปลกไปเยอะ
เป็นห่วงเป็นที่อย่างที่บอก แบ่ง ครับ
เป็นไงครับอาจารย์
อ่าคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยชื่ออะไรนะ
สิทธิกรนะครับถ้า
สิทธิกรนะสิทธิ
ถ้าจากจากลายเซ็นนะครับถ้าผมอ่านผิดก็ไป
อ่าโอเคกรสิทธิกร คนนี้ไม่มีตังค์ก็ทำบุญนะใจเขาเขาใหญ่นะใจนำหน้ามาก่อน
ครับ
แล้วมันเหมือนว่าเฮ้ยไม่มีฉันก็ช่วยนะไม่มีฉันให้แล้วเป็นคนโอบอ้อมอารีนะกับเพื่อนกับคนใกล้ชิดมากเขาลองผิดลองถูกในขณะเวลาเดียวกันหลายหลายอย่างในชีวิตอะแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนน่ารักนะคนนี้เป็นคนดีแล้วเป็นคนใจบุญถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคนนี้ควรจะต้องปิดเรียกบวชไปทั้งหมดเรื่องหมดราวนะครับ
เอ่อผมให้เห็นคร่าวๆว่าเขาเขียนเยอะมากนะยังไม่เห็นแล้วไม่ไม่ต้องดู detail นะครับว่าเขาเขียนเยอะมากและสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย paragraph แรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่เขาภูมิใจ
อืม ครับ
เขาก็โอ้บริจาคไปกว่า สามพัน กว่าล้านบาท
อืม
ใจบุญจริง
เออ
และจากนั้นเขาก็มีความเสียใจแล้วก็มีมีการสั่งเสีย
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจหยุดทุกอย่าง ตรงมาก คือแบบแม่นมากกับ กับ กับลายเซ็นและก็ชื่อยังไม่มีการกางดวงตั้งตั้งดวงกันเลยอ่ะแต่อาจารย์รู้ได้ขนาดนี้เลยอ่ะ อย่างน้อยเราได้เห็นแล้วครับว่าลายเซ็นมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไงบ้างต้องขอขอบคุณทุกลายเซ็นที่ให้เราได้มาดูถึงแม้แบบขออนุญาตเป็นการส่วนตัวแล้วและไม่ได้ขออนุญาตเพราะว่าเจ้าของลายเซ็นไม่อยู่ให้ขออนุญาตแล้วต้องขอขอบคุณมากเพราะว่าถือว่าเราไม่ได้มาเพื่อเป็นการแบบลบหลู่ใดๆเรามาเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วลายเซ็นมีผลกับชีวิตจริงๆขอให้ทุกดวงวิญญาณที่เรานำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครับ อืม อ่า